อ้าวมาถึงกันแล้วนะจ๊ะที่ Infinite City Hall Paragon ชั้น ห้า อีกแล้ว วันนี้เนี่ยรับรองว่าเข้างานได้แน่เพราะว่าได้บัตรเชิญมา อ่ะดูดูเขาเชิญมาเป็นแบบนี้ วี ไอ พี Press เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเข้าได้ทุกซอกทุกมุม เดี๋ยววันนี้ไปดูดีกว่าว่า Thailand Bowling U Challenge สองพันสิบ ที่เขาเชิญพี่แพรมาเนี่ยเขาเชิญพี่แพรไปรั่วมากรั่วน้อยขนาดไหนเป็น วี ไอ พี Press นี่ยังไงเนี่ยก็คงจะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ละไป แล้วก็สิ่งที่จะนำมาให้ดูกันในวันนี้นะจ๊ะ ก็มีทั้งการประกวดกองเชียร์เชียร์ลีดเดอร์รอบสุดท้ายเต้นกันมันหยดติ่งแน่นอน แล้วก็สิ่งที่ชาวไอเฮียและข่าวรั่วคั่วร้อนรอคอยเนี่ย ก็คือน้องๆทั้ง ยี่สิบ สาวที่มาประกวด Miss U Challenge กันนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พี่แพรจะพาไปถึงเนื้อถึงตัวกันเลยอะรับรองว่าคุยกันใกล้ๆอื้อหือหอมถึงไหนอะได้กลิ่นถึงนั่นนะอืม อ่านี่ก็มาถึงอีกช่วงหนึ่งนะจ๊ะที่แฟนๆข่าวรั่วคั่วร้อนชาวไอเฮียเนี่ยรอรออยู่ วันนี้เนี่ยพี่แพรจะพาเข้าไปล้วงลึกเจาะลับในห้องเตรียมตัวแต่งตัวของน้องๆ Miss U Challenge สองพันสิบ ทั้ง ยี่สิบ คนจ้ะ ตามเข้ามาเลย แบบนี้ไม่มีที่ไหนให้ดูนะจ๊ะ เป็นไง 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 ไม่มีใครจัดหนักให้แบบนี้ได้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาถามคำถามสไตล์เฮียเฮียให้น้องๆเขาตอบกันเล่นๆนะจ๊ะ ดูซิว่าจะตอบได้น่ารักจับใจพวกเราขนาดไหน มาคุยกับคนแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ เอ็ม ยู หนึ่งค่ะ เบียร์ค่ะพลอยฉายผลวิไลค่ะ มาจากคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
โอเคคำถามแรกนะคะจากพี่จอห์นวินยูนะคะ ถ้ามีหนุ่มมาจีบ คนหนึงเป็นเนิร์ด คนหนึงเป็น bad boy you จะเลือกไปเดทกับคนไหนแล้วทำไมจ๊ะ
ขอเป็นเนิร์ดๆแล้วกันค่ะ ชอบค่ะ
เข้าทางเข้าทาง โอเค you สองเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชริยารุ่งวรา ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ จากคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เป็นคำถามจากพี่เองจ้ะ คิดว่าคำว่าจิตสาธารณะหมายความว่ายังไงคะ
อ่าจิตสาธารณะน่าจะหมายถึงเอ่อการที่เราแสดงความคิดมีจิตสำนึกที่ดี นึกถึงคนอื่น ไม่นึกถึงแต่ตัวเอง แล้วก็มีน้ำใจต่อคนรอบข้างค่ะ
ก็คือไม่นึกถึงแต่ตัวเองนึกถึงพี่บ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ฟ้าชุติมาปานจิงค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์ค่ะ
มาจากหนุ่มไอคุกของเรานะจ๊ะน้องใหญ่ ถามว่าระหว่างหนุ่มที่ขี่จักรยาน fixed gear กับหนุ่มที่ขับรถสปอร์ตเนี่ยน้องคิดว่าน้องอยากจะคุยกับคนไหนมากกว่ากันจ๊ะ
ค่ะ ก็เลือกกับคนที่ขับจักรยาน fixed gear นะคะ เพราะว่าไปไหนง่ายๆ ไปได้กันทุกที่ก็ feel เดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคพ่อหนุ่ม fix gear คุณมีภาษีละ
ตูนขวัญชนกชินชัยวณิชกิจ ยู เจ็ด ค่ะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ตื่นเช้ามาเนี่ยทำอะไรเป็นอย่างแรกและก่อนนอนทำอะไรเป็นอย่างสุดท้ายทำไม
ก็จะคิดว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้างอะค่ะ ก่อนนอนก็จะไปหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนนะคะ
ดีอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยูสิบโบกี้วัฒนยานวไสยศรีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะบริหารธุรกิจปีหนึ่งค่ะ
คำถามนี้มาจากพี่ผู้กำกับของเรานะคะ คือพี่โดฟี่นั่นเอง ถามว่าระหว่างเด็กหมาทีวีอินเทอร์เน็ตชอบอะไรมากที่สุดและทำไม
เด็กหมาทีวีอินเทอร์เน็ตชอบทีวีค่ะ คือเราสามารถเรียนรู้อะไรได้หลาย ๆ อย่างจากเด็กเนี่ยเราอาจจะรู้ว่าเด็กเขามีความคิดเป็นยังไง เราก็ศึกษาได้จากเขา แต่ว่าทีวีเนี่ยเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่กว้างกว่าค่ะ แล้วก็จะได้ความรู้ที่มากกว่าค่ะ
ตอบได้ดีจริง ๆ มาทำ iHere ที วี ด้วยกันเลยดีไหมอ่ะอืมแหม บรรยากาศในวันนี้พี่แพรก็ได้พูดคุยถึง ยี่สิบ สาวก่อนที่เขาจะลงสนามกันจริง ๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตอนที่เขาต้องแสดงความสามารถอะไรต่างๆ แล้วก็รอบต่อๆไปเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ก็ขอไปเดินเล่นก่อนแล้วกันนะ น่ารักทุกคนเลยรู้จักหมดแล้วนี่ ได้ชื่อได้บัตรจะเอามาหมดแล้วค่ะ
และสำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss U Challenge สองพันสิบ ได้แก่ นางสาวขวัญชนกชินชัยวณิชกิจค่ะ
น้องตูนครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เอาแล้วครับ
รับถ้วยคทาและรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนบาทไปนะคะในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอคุยกับ photogenic ก่อนแล้วกัน เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ ไม่คิดว่าได้ด้วยค่ะ
เป็นไงคะ
ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่มาร่วมกิจกรรมอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นเป็นครั้งแรกยังไม่เคยประกวดมาก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวผ่านไปก่อนนะ <laughs> ไหนคนนี้ต้องแบบว่าแหงนคอคุยด้วยตลอดเวลา เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ในสุดก็ได้รับสายสะพายแล้วก็ตำแหน่ง
ขอบคุณสำหรับทุกโหวตนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้
เป็นไงคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่คาดฝันนะคะว่าจะได้
ไม่มีใครคาดฝันเลยนะไหนมาดูหน่อยซิว่าคนนี้เนี่ยเขาจะว่าไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันค่ะ
มีทั้งสายสะพาย มีทั้งคทา มีทั้งดอกไม้และเงินรางวัลชอบอะไรมากที่สุด
ก็ถ้าเกิดทุกคนให้มาด้วยใจก็รับหมดอะค่ะ
ถ้าอยากจะขอบคุณวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณป้าค่ะ ที่ว่าเชียร์มาโดยตลอด แล้วก็สนับสนุนโดยตลอด แล้วก็เพื่อนๆที่ช่วยมาเชียร์วันนี้ด้วยอะค่ะ
แล้วเพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันมาเนี่ยอยากจะพูดอะไรถึงพวกเขาบ้าง
ก็ทุกคนน่ารักมากค่ะ พอได้คุยด้วยทุกคนน่ารักมากๆค่ะ
นี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ Major Cineplex แล้วก็ Toyota ร่วมกันข่าวรั่วคั่วร้อนวันนี้ก็ขอลาไปอย่างชุ่มชื้นมีความสุขแล้วก็สนุกสนานนะจ๊ะอื้อหือก็ขนาดนี้แล้วก็ตามดูแล้วกันว่าเขาน่าจะไปรั่วอะไรที่ไหน